สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ผมก็มีโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับ มีนกเขามาเปิดแบ่งนะครับผม นกตัวนี้เป็นนกลูกผสมครับ กำลังเริ่มขึ้นเลยครับได้ยินขันคูหลายวันแล้วนะครับผมก็เลยจะมาทำการเปิดแบ่งนะครับ นกตัวนี้ขันคูสู้นก เรียบร้อยแล้วครับผมกำลังขึ้นเลยครับ แต่ว่าอายุยังไม่ถึงขวบนะครับ ตัวนี้ อายุน่าจะประมาณ 5-6 เดือนครับ เป็นลูกผสมนะครับพ่อแม่เป็นลูก25ครับตัวนี้พ่อครูอ่างแม่ครูอ่างครับ แต่ว่าตัวนี้ยังเห็นขันคูแล้วยังไม่ได้ยินอ่างนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีอ่างให้ได้ยินครับ มีอ่างหลงมานิดหน่อยตอน หนุนตอน เปลี่ยนนะครับ ได้ยินอ่างมาบ้างอยู่ครับ แต่ว่าไม่ได้คูอ่างทุกยกเหมือนพ่อแม่ครับ ตัวนี้ต้องรอลุ้นตอน ถึงขวบอีกทีครับว่าจะมีอ่างให้ไหม ก็เลยนำมาเปิดแบ่งราคาโปรโมชั่นเลยครับ ตัวนี้1,000ครับ นกเขาใหญ่ ขึ้นแล้วครับ ขันคูแล้วนะครับผม เสียงเพราะๆเลยครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ชอบโทนเสียงออกใหญ่ๆนะครับ เปิดแบ่งอยู่ที่ 1,000 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ แล้วน้องเฟรนมีกล่องน้ำนะดูที่มีกี่ตัว น้องเฟรนมีกล่องนะ น้องเฟรนเอามาให้กล่องนะดูที่มีกี่ตัว สามใช่ไหม คือ
เปลี่ยนชุดก่อนใช่ไหม
กรอกเลยก็ได้ กรอกเลยก็ได้เผื่อชุดเปียก
ผ่านไหม เสียงบ้านใดไหม
มันต่อบลูทูธไม่ได้ จะมาสู้ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ตัวที่อยู่ในกรงด้วยกันตัวนี้ขัน